ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นับว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ทำให้ผู้ปกครองหลายคนถึงกับต้องหวาดผวา เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย ทั้งความประมาทของผู้ปกครอง และการติดตั้งอุปกรณ์บันไดเลื่อน ที่มีระยะห่างระหว่างราวบันไดเลื่อนกับผนังกำแพง ที่ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์มาตรฐาน สถิติการเกิดอุบัติเหตุจากลิฟต์และบันไดเลื่อนทั่วโลก พบว่าระยะเวลากว่า 40 ปี มีการเกิดอุบัติเหตุจากลิฟต์และบันไดเลื่อนกว่า 850 ครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการใช้งานเพียง 2 ครั้งเท่านั้น ที่เกิดจากระบบเครื่องกลมีปัญหา สำหรับการติดตั้งลิฟต์ ซึ่งพบว่าอาคารสูงตั้งแต่ 5 ชั้นขึ้นไป จะมีลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวกเสมอ ฉะนั้นจึงพบสถิติการติดตั้งลิฟต์เพิ่มขึ้น เฉลี่ยปีละประมาณ 5,000 ตัว โดยสัดส่วน60%อยู่ในห้างสรรพสินค้าของกรุงเทพมหานคร และที่เหลืออีก40%เป็นการติดตั้งในต่างจังหวัด ขณะที่การติดตั้งบันไดเลื่อนนั้น ปกติแล้วจะขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างราวจับบันได หรือระหว่างขอบบันไดกับฝาผนัง โดยต้องมีระยะห่างประมาณ 50 เซนติเมตร นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของอัตราความเร็ว คือหากบันไดเลื่อนทั่วไปกว้าง 1 เมตร จะสามารถรองรับได้ 9,000 คนต่อชั่วโมง หรือความเร็วบันไดเลื่อน 30 เมตรต่อนาที เพื่อให้มีความสัมพันธ์กันกับความชัน
แต่ถ้าเกิดระยะมัน 50 เซนเนี่ยชนโอเคต้องยื่นออกไปต้องยื่นศีรษะออกไปเยอะมากเลยครับกว่าจะไปชนได้ 50 เซนสมมติว่าชนจริงๆชนปั๊บกดลงระยะ 50 เซนเนี่ย คนที่ชนก็สามารถดึงศีรษะออกมาได้นะฮะเป็นระยะที่สามารถดึงศีรษะออกมาได้งั้นตรงนี้เป็นจุดที่อันตราย
โดยปกติแล้วลิฟต์และบันไดเลื่อนจะมีการทำงานแบบระบบเซ็นเซอร์ในการควบคุม หากมีสิ่งกีดขวางเข้าไปติดในบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนจะหยุดชะงักทันที ส่วนลิฟต์หากมีการหนีบผู้ใช้งาน ลิฟต์จะมีระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถทำให้ประตูลิฟต์เด้งออกมาทันทีเช่นกัน ล่าสุดได้มีตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งผลิตภัณฑ์ลิฟต์และบันไดเลื่อน ให้มีการพัฒนาแนวคิด และเปิดศูนย์ฝึกอบรมการเคลื่อนตัวแบบแนวดิ่ง แห่งแรกของประเทศไทย และเป็นแห่งเดียวในอาเซียน โดยศูนย์แห่งนี้จะฝึกอบรมนักเรียนอาชีวะระดับชั้นปวส เข้ามาศึกษา พร้อมกับสร้างอาชีพกับทางบริษัท เพื่อเรียนรู้การติดตั้งซ่อมแซมบำรุง ตรวจสอบคุณภาพทั้งลิฟต์และบันไดเลื่อน เพื่อลดการเกิดความสูญเสีย หรืออุบัติเหตุจากการติดตั้ง และใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังนำหลักสูตรดังกล่าวเข้ากับวิชาเฉพาะทางวิศวกรรมเครื่องกล โดยนำร่องหลักสูตรจากสถาบันอาชีวะด้วย
ช่างหรือนักเรียนสามารถมาฝึกกับของจริงได้นะครับซึ่งตรงนี้จะทั้งปลอดภัยและสามารถเดินชมได้ทุกจุดเตรียมความพร้อมในการเดินก้าวเข้าและก้าวออกจากขั้นบันไดไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ลิฟต์ค้างอยู่ในลิฟต์กดขอความช่วยเหลือนะครับอย่าพยายามออกมาด้วยตัวเอง
ความปลอดภัยทางระบบของอุปกรณ์ลิฟต์และบันไดเลื่อน ไม่เพียงผู้ประกอบการเท่านั้นที่ต้องคอยหมั่นตรวจสอบ และบำรุงรักษาเป็นประจำ แต่ผู้ปกครองเองในฐานะที่เป็นผู้บริโภค และเป็นผู้ดูแลบุตรหลาน ต้องตระหนักและระมัดระวังเต็มที่เมื่อบุตรหลานใช้งานลิฟต์และบันไดเลื่อน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ การบาดเจ็บและความสูญเสีย